อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ฮานี่ฟังเสียงยาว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 ละยาวยาวนำไหลหลังลงคอกินให้พ่อได้ละเป็นซุ่มเฮาซุ่มเฮาเบิ่งหมอลำซิ่งยิงใช้พร้อมกัน อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ฮานี่ฟังเสียงยาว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 ละยาวยาวนำไหลหลังลงคอกินให้พ่อได้ละเป็นซุ่มเฮาซุ่มเฮาเบิ่งหมอลำซิ่งยิงใช้พร้อมกัน
เวที
แม่ลูกจอมโจร
เฮสมาปีเอออีหลี
แม่ลูกจอมโจร
ไม่ลูกจอมโจรบอยู่สบายหูอีหลีว่ะสองคนนี้บอยู่ ไม่หรอกพี่บ้านฟินแลนด์นางก็น่ารักนางก็โทรถามพี่ทุกเช้าเลยว่าป้าตื่นยัง
โทรถามทุกเช้าเลย
ใช่อันนี้คือหน้าที่นางวันนี้ทำอะไรบ้างตอนเย็นว่างไหมมาอะไรสดให้หน่อย
เขาหลอกใช้ค่ะ
โอ้ยคุยกับเขาหลอกใส่ได้กู
<laughs>
ทำทางงูทั้งสั่นล่ะ
อ๋อแกล้งโง่เท่ากับ
อาจจะเนียนจังหน่อยจนรู้สึกว่ามันคือของจริง
เข้าใจลายกับใจง่ายให้เข้าตัว
เออ
ถึงเขาหลอกก็เต็มใจ
มันก็เรียกมากูแท้
ฮะสวัสดีค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเด้อดู
อ๋อเด้อ
<laughs> มันยังอันไหนข้าวสัน
ไม่รู้ครับ ยังหัว กูยินทางแกมไปหาปากร
ปากรจะใส่สมุนเนี่ย
อยู่บัสวัสดีค่ะ
เห็นทันเทียบปะ หนูมากระบาลเทียค่ะ
จะแอบ ส่งมาขึ้นไลฟ์กับพี่ก็ว่ามา
<laughs> พี่เซนคุงใครคนที่แต่งเพลงให้แกมเหรอ
สวัสดีครับ
ใช่
ใคร
คนที่แต่งเพลงให้แกมเนี่ย
อะไร
พี่กันจากเจสซี่แกมนั่น
ว้ายขอบคุณพี่ชมพู่ค่ะพี่ชมพู่มาแล้ว
น้ำหอมเหรอ
ใช่ พี่ชมพู่ เอาเอาเอา เอา ไม่บอก
ใครล่ะ
ยังล่ะ พี่ชมพู่มาแล้วอยู่กับใครปะทูอยู่หลายคนเลยครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณไม่ค่ะ เอากล่องให้จ่าเจ้าของในยังมา
บอ
อื่นไหล
อันนั้นตังไปสิ
คนไหนรอสุดใครครับ สวัสดีกับน้าเด้อขอบคุณค่ะ
อันน้ำตาล มีชุดเอ้ยเออไม่อยู่จะยืมชุดอันเอียงแดงนั่น จะเอาไปถ่ายโปสเตอร์มันนี้
เอาไปโยนลงน้ำก็ได้ใช่ไหม ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ เป็นยังล่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณอันนี้เด้อ
เออ ตอนนี้เราแต่งหน้านะฮะ ทำผมอยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณไอศกรีมค่ะ
พี่อาร์มยี่สิบสามเรามีนัดเดินหน้าเวที
อืม
ยี่สิบสาม เขามีนัด
เปิดวงระเบียบเอ้ยเปิดวงระเบียบ
ไม่บอก
ใครอยู่ข้างเกมพี่ป๊อกค่ะ
พี่บอลค่ะ
อู้ขอบคุณครับ สีเกมพี่ว่าเป็นอะไรอยู่ในอยู่
ใส่ไปเอาสุดมาไหม
ซื้อน้ำตาลดิ
นี่มันมา
เออ
อย่ามาถือทายน้ำกันเถอะ
ถ่ายโอลิแฟนค่ะหนูจะบอกดู ถ่ายโอลิแฟนค่ะ
ลินตลก
โอลีแฟนเอียงก่อน สวัสดีค่ะลูกสีแกมสวัสดีค่ะ
หันข้างคือพ่อบิวทัสแกนครับ
หืม เป็นเสียงยังล่ะ เสียงอึ้งข้างไหน
ได้ปิดด้วย
เข้ากันหรือยัง
มันอยู่กันเหรอคะใช่ค่ะ
สวัสดีฮะ
นี่หนูเข้ากันแล้ว
พ่อสิเกมเข้ามาดู ปากกาตูดเอ้ย
มือแรก
ไม่ปอกแม่สู
มือแรกเขาต่ำบักคุ้งอันอันนั้นบ่
อีห่า ในกล่องว่ามีของ
อ่ามือแรกเขาต่ำบักคุ้งมันบ่
วันนี้ถ่ายโปสเตอร์ค่ะ
แต่บอกหูอีหยังคะ
ตำบักคุ้งแล้วก็ แกงหน่อไม้
เป็นกำลังใจหนูนะคะขอบคุณครับ
เมปอกบอยู่ไง
เดี๋ยวบอกไปใส่
แล้วมีนัดค่ะกับผู้ชาย
โอ้ยเข้าไปดอก
โอ้จบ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 
ตั้งกับอยู่ออฟฟิศสิไปใส่งาน้
โอ ย น้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลเดโทรไปว่าหัน
คุณโจนค่ะ
เข้าใจด้วยนะคะ
เข้าใจแรกเบิร์ดหนู
บุญแล้วคุณอุ่ย
ตัวเอง
ครูจูนคะแต่งหน้าค่ะ
เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ
โอ้พวกมันอยู่เกาหลีอยากไปเที่ยวเกาหลีเถอะ
ไปบนรถ
เรียนผ่านได้เลยค่ะ
ผู้ใด
อีอุ่ยค่ะ
ผู้ใต้แหม่ที่ออกกล่องน้ำเล่าไหม
กับซีเอฟซีเอฟยังไปสนะ
สวัสดีค่ะแม่ไก่มาแล้วสวัสดีแม่ไก่ค่ะ
ก็แสดงว่าบอสกลับไปพักผ่อนแล้วเล่าพากันไปเที่ยวต่อเลยจ้ะ
เมือง
ใช้เวลาให้ มีประโยชน์
ค่ะ
มีแบบพักผ่อนพัก
โอ้ย ซีแกมแสดงที่ไหนวันนี้ไม่มีงานค่ะถ่ายโปสเตอร์เด้อ วันนี้หนูนอนบ้านค่ะ
ทำไมไม่นอนกับพี่นิว
ไม่ครับ
เออทำไมไม่นอนกับพี่วิว
เดี๋ยวปอกขยับไปอีกเด้อ
เสียงก็ตันดังมือมือประสัน
โอ้ย
เอาดูรีเดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยว
ไข่ นี่แหละ
ดูรีเดี๋ยว
นั่นแหละเนี่ยบอกว่าอะไรกู มันจะเงียบแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผู้ใดมา
พี่วันมาแล้ว
โอ้ย
เศร้าใครระบดจาน้องท่านได้เศร้า
น้องน้ำอูนน้องชายครูจูนี่มาไหมครับ มาอยู่แกนั่งอยู่ข้างหลังครับ
เขาบ่ได้เน้นค่ะเขาอยากอ่านเอง
โอ้กลับมาเบิ่งนี่น้องน้ำอูนอันนั้นน้องน้ำอูนอันนี้น้องน้องอะไร น้องไม่อาบน้ำนะฮะ
หนูนั่นว่าอาบน้ำที่ฟองเราบ่มาอาบน้
น้ำอูนอันนี้น้ำว่าอาบค่ะ น้องน้ำว่าอาบด้วยนี่ซีแกมแต่ผมตรงนี้หล่อมากพอมี
เราจะไปไหลก่อนมันเสียงไปไหลก่อนเดี๋ยว
ำพี่ปอเราเป็นอะไร
สวัสดีค่ะ
พี่กีมาแล้วนี่พี่กีมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
กีหอบเสื้อเวอร์พี่เซนกูขอบคุณนะฮะ
ลูกกี่ขานจะดิ
พี่กีไหนอะของขวัญ
ฟอกมีนัดกับผู้ชายเหรอโอ้ยผมไม่เหรอครับ
หนูไม่ได้รอเลยนะ
มามาเนี่ย
อย่า อะไร
ทุกคนถามผ่านได้เลย
เอามิลิกลอส
ไลฟ์ซีแกม
ฮ
ไลฟ์ซีแกม
บอ
เฮ้ย อย่านะ
บอ
กะทิบอกหนูเมื่อก่อนไหน
มังกรเปลี่ยนสี
ใส่เปลี่ยนสี
ขออนุญาตเจน
โอ้ยอีหยังเราไปที่นี่
พี่เจน
วันแม่บิ๊กกี้ทำอะไร
ฮะ ฟันน่ารักแทนโลกสันโอ้
อยาก
มาหอดกันสิมาจับมือจับ
อย่าอ่านเด้อ